ใครอ่ะใครอ่ะ
นัทมีเรียนี่ไงเ
อ๋อ
เฮ้
ออ
ย Nat Myria อ่ำมีดม
อ่าโอเคโอ้ย
ไม่เพลงดม
ไอ้เน็ตมีเลีย
เพลงดมเพลงดมเพลงดม
นี่ไงนี่ไง
เพลงโดมเพลงโดม
นี่ไงนี่แนวเมียชาวบ้านเหมือนกัน
เหรอเหรอ
ไม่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 
นี่ไง
อ่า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 เอาเคลียร์กัน
ไม่ใช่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 
ไม่จริง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กูไม่รู้
ว่า
ว่า
ยังไง
กูไม่รู้ในยุคนั้น
ว่า
อ๋อ
ไม่ไม่รู้ว่ายุคนั้นเขาใครมีแฟนหรือว่ามีแฟนเขาจะปกกันหมดไง
อ๋อใช่เขาจะ
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่เปิดเขาจะไม่เปิด
เราก็ไม่รู้ไงเราก็ทำงานอยู่แกรมมี่เราก็ทำงาน
อืม
เล่นละครด้วยกัน
เพลงด้วยเล่นละครกับน้องเขา
อืม
อ่า
ด้วยเราก็ไม่รู้เพราะยุคนั้นเขาปก
อืม อืมเขาเรียกปก
ใช่เฮียกูจำได้ละ
ปกปิด
ปกปิด
ไอ้ชิ้นนี่ชอบ
อ่า
Nat Myria มึงสองคนชอบ Nat Myria
ไม่กูกูไม่กูติดล่างแห
ไอ้นี่ก็ชอบ
มึงสองคนเห่า Nat Myria
เพราะกูไม่ ไม่
<laughs> กูจำได้แล้วกูจำได้เห่าเห่า
เห่ามึงใช้คำว่าเห่าเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเป็นกระจงหรือไง
โอเคโอเคอ่าอ่า
คือคือกลุ่มนี้คือกูอะอยู่ในกลุ่มนี้แล้วกลุ่มนี้เขาชอบกัน
อ่ะมึงมึงขยับขยับ
เออเออ
แต่ถามว่าเขาน่ารักไหมเขาก็น่า
ขึ้นมา
เขาน่ารักเขา
รักแต่
ก็เนี่ย
น่ารัก
โอ้
แต่กู
กัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูกับเขากูกับเขาเฮ้ยกู
อ๋อ
แต่กูไม่ได้ออกตัวไอ้สองตัวเนี่ยไอ้เจกับไอ้อามเนี่ยออกตัวมาก
กับเขา
อ่
อ่า
เขา
า
นี่
สวย
แต่ในใน
ไอ้นี่มีดมพนันว่ารูปนี้มีดมหัวอ่ะ
อ่า
อ่ามีดมหัว
มีมี
มีดมหัวอ่ะ
ในเรื่องได้จับมือด้วย
อุ้ย
ในละครได้จับมือด้วย
จะเราจับแล้วแบบจับแล้วอย่างนั้นแล้วเนี่ย เช็คเงี้ย
เช็ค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 หัวใช่
ไม่ไม่ตอนนั้นตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้ก็
อ่า
ในการทำงานละคร เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สามในชีวิตที่เล่นกับ Exact ใช่ป่ะ
อืม
อ่าอ่า
ครับ
เสร็จแล้วก็เล่นในในเรื่องเนี่ยเราตาย
อ่า
อ่า
แล้วก็ต้องมาหลอกหลอนเขามา
อ่าอ่า
มารักเขาเพิ่งรักเขาอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
แล้วแม่งไปฝันจริงๆ
อืม
มันมันแสดงว่ามันคิด
คิด
โอ้นี่แหละ
ไม่กูว่าใครก็คิดกับนัทมีเรียนะยุค
คิดอีเหี้ยคิด
ทำไม
นั้นน่ะ
มึงคิด
ทำไม
ไม่ Nat Myria ตอนนั้นต้องบอกว่าเขาน่ารักมากกูเป็นดีเจสัมภาษณ์เขาอะยืนใกล้ๆโทษนะหอม
โอ้โหสุด หอมจิบหายเฮียจริง
หอมนี่หอมจริง
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้มันหอม
ไม่รู้แต่หอมมากเตะ
อ่ะยังไง
เป็นผู้หญิงที่หอ
จมูก
พวกมึงยังไงไม่รู้นะ
มมาก นะพี่ป๋องนะ
ผมจะใช่เคยสัมภาษณ์เขาหอมจริงไหมอ่ะ
จริง
อันงี้มึงใกล้แค่ไหนกูอ่ะเป็นทีมทำอัลบั้มเขานะ
อ่ะหอมไหมล่ะ
เออ
ไม่ไม่แต่เฮ้ยเฮ้ยกูเจอเขาระยะประชิดเลยเฮียเลี้ยงมากับมือ
อ่า
กูไปทัวร์คอนเสิร์ตมาก็หอม
อ้าวไอ้เฮียนี่ยังไงเนี่ย
หอมจริง
ก็
ไอ้ไอ้ชุดไอ้เพลงนั้นน่ะที่เขาใส่ชุดสีฟ้าๆ
เชียร์ละ
ไอ้ที่เต้นเต้นแรงๆอ่ะ
เดี๋ยวนะนะหัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นั่นไง
อย่าทำนี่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 
ปราศจากน้ำตาลป่ะ
อย่าทำอย่าทำตังนั้น
อย่าทำอย่าทำอะไรสักอย่างเนี่ย
เดินก็สักคำแต่แต่รู้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหัวเราะอะไร
นั้นตั้ง
ไม่ทันไม่รู้เรื่อง
บอกให้รู้แล้วทำไม่ละกัน
ไม่มีความรู้ทางด้านดนตรี
พี่ป๋อง
นั้นทุกคนสบายใจ
หอมหอมจริงๆ
หอมจริง
ใช่
หอมจริงหอมจริง
หอมจริงหอมจริง
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอา อ่าปนัดดาเอารูปเอาน้ำเลียมาดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดันมีเรียต่อ
หอมจริงหอมจริง
เออเออ
อ่า
แม่งฝัน
ฝันยังไง
อ่า
ฝันวันแรกเนี่ยฝันว่า คือในเรื่องแม่งรักกันมาก
อ่า
อ่า
แม่งรักกันมากแต่ตายจาก
อ่า
ไอ้ที่เราก็อินกับบทแล้วมีความชื่นชอบโดยการส่วนตัวอยู่แล้วไ
อ่า
อืม
อ้ที่ว่า นัดกองเจ็ดโมงไปหกโมงนี่ใจสั่นรอเข้ามาแล้วโอ้
เออเออเออ
อ่า
โหแล้วแม่งเวลาเล่นละครนี่โอ้โห ตื่นเต้นชิบหาย
เออเออ
อ่า
แล้วแม่งไปฝันไปฝันคืนแรกนะ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วก็ จำเรื่องไม่ได้นะมันนานมากแล้ว
เออ
อ่า
ตื่นขึ้นมาโอ้โหเหี้ยฝันถึง Nat Myria ดีใจชิบหายเลย
อืม
แล้วก็ไปอีกวันหนึ่งไปทำงานแล้วก็กลับมาแม่งฝันต่ออีก
อืม คิดใจ
เฮ้ย
ภาคสองต้องมี
คิด
แม่งฝันอยู่อาทิตย์หนึ่งทุกคืน
บ้าง
เหมือนดูซีรีส์ไอ้เหี้ย
แม่งถึงขนาดที่คืนนี้รีบทำงานกลับมาบ้านเย็นๆนะสามสี่โมงเย็นนะกลับมาบ้านแม่งกินยานอนหลับเลย
เออ อยากฝัน
อยากฝัน
ใช่
เย็ดเคไอ้เหี้ยโคตรโคตรโรแมนติกไอ้สัส
แล้วแม่งฝัน แล้วแม่งฝัน
ไอ้เหี้ย
แล้วฝันจริงๆเหรอ
แม่งฝันต่อแม่งฝันครั้งสุดท้ายที่ที่ที่จำได้นะ
อ่า
คือแม่งขับรถสปอร์ตเปิดประทุนมาไว้แล้วเขานั่งอยู่ข้าง
เออ
อ่า
ๆกูขับไปแล้วก็บอกความในใจเขาหมดเลยแล้วก็แบบว่า ขอแต่งงานได้ไหม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ในฝันไอ้เครียดเครียดเครียดเลยก็พูด
อ่า
เออ
เออกูบอกขอแต่งงานได้ไหมครับ
แล้วเขาเขาเขาตอบตอบโต้ไหมเขาตอบโต้ไหมในฝัน
แล้วเขาบอกว่าแล้วแต่งงานแล้วจะแล้วจะให้อะไรล่ะ
เอาเขาถามมึง
ในในกูจำได้เลยกูเขียนจดหมายไว้ด้วย
อ่า
โอ้โห
กูเขียนจดหมายให้เขาด้วย
อ่าโอเค
เออ บอกเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมันไก่ ในฝันไอ้เหี้ยในฝันในสัตว์กูกำหนดได้ไหมล่ะไอ้คุย
คือถ้าเขาแต่งงานกับมึงมึงจะเลี้ยงข้าวมันไก่
กูจะเลี้ยงข้าวมันไก่เออ
เออ เออขออนุญาตขอขออนุญาตเอา
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฟังกูก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้
มึงฟังมันก่อนฟัง
เดี๋ยวมึงฟัง
สัตว์
มันก่อน
กูก่อนมึงฟังก่อนแล้วเขาตอบว่าแค่นั้นเองเหรอ
โอเค เออ
แล้วเขาก็ไปยืนอยู่ตรงโขดหน้าผาเว้ย
อ่า
แล้วเขาก็ยืนอยู่โอ้โหลมแม่งพัดมาสวยชิบหาย
อ่า
ชุดสีขาวเขาโบกโปรยพลิ้วพลิ้วสวยแล้วกูก็ไปยืนมองอยู่แล้วกูก็ตื่น
อ่า
แล้วกูก็โอ้โหเหี้ยนี่ถึงขนาดขอแต่งงานแล้ววะเนี่ย
อ่าอ่าด้วยข้าวมันไก่ไอ้สัตว์
เย็ดเข้ แล้วไอ้เหี้ยก็ตอนนั้นไม่มีอะไรจะแดกแล้วไอ้สัตว์
อ่า อ่าแล้วยังไง
แล้วแม่งไอ้เหี้ยแม่งแล้วปิดกล้องไง
อ่า
แม่งจะปิดกล้องแล้วไอ้เหี้ยความในใจต้องบอกดิไอ้
อ่า
เอ้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยเอ้ย
กูก็ต้องมีลุ้นไงสัตว์
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงละอ่าไม่ไม่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฝันแล้วนะ
จริงดิไอ้เหี้ยกูจำได้ เออฝัน
ไม่ฝันแล้วนี่จริง
เออ
นี่ไม่ฝันนี่จริง
เออกูตามไม่ทันโอเค
ปิดกล้องปิดกล้องเอาไอ้เหี้ยมาเลี้ยงปิดกองกันปิดกล้องที่บ้านกูเลยไอ้เหี้ยกู
อ่าอ่า
อ่า
เอาที่บ้านกูเป็นที่เลี้ยงปิดกองเลยอ่ะ
เย็ดเค
อ่า
เออแล้ว
อ่า
ลงทุน
กูก็เขียนจดหมายอารัมภบทเลยตั้งแต่
เออ
อ่าอ่าอ่า
บทแรกไปเลยว่าแต่กูฝันกูมีความรู้สึกยังไงจนฝันสุดท้าย
อ่า อ่า
จนเลี้ยงปิดกล้องกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วทีมงานกลับไปเรียบร้อยให้ดอกจดหมายเข้าไป
เอ้ย
มึงเขียนจดหมาย
เออ
ในในจดหมายมีข้าวมันไก่ไหม
ไม่มี
เขียนว่าอะไร
ไม่มีไม่ไม่อันนี้อ๋อนี่คือ
<laughs> บีบคอตายเลย
พี่อ่ำเขียนว่าอะไร
มึง ให้จดหมายเขาในวันปิดไหนมึงเขียนว่า
เออ
เขียนว่าอะไร
อะไร
เอออยากรู้อ่ะ
ก็กูก็เขียนในฝันของผมฝันว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แต่ระหว่างระระหว่างการถ่ายทำก็จะมีเรื่องของความ
เออ
ความรู้สึกของกูที่คิดไปเอง
อ๋อ
อ่ากี่แผ่นมึงเขียนมากี่แผ่น
อู้เยอะ
เป็นปึก
กูว่าหลายเออะ
เนี่ยดูดิอันนี้นะเดี๋ยวนะกูกูขอแทรกตรงนี้หนึ่งกูขอคุยกับคนดูก่อน
อ่า
นี่ไงคือสิ่งที่พวกเราทำแต่สมัยนี้ก็แค่ไลน์ไปอ่ะ
เออ
ไลน์ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่คือสมนี่คือสมัยยุคพี่ๆทำกันอย่างนี้
ใช่ เขียนจดหมาย
โอ้ให้ตายหาน้องถ้าเกิดได้ฟังอยู่หรือว่าใครได้คนใกล้ชิดได้อยู่พี่ไม่ได้คิดที่อะไรเลยนะครับผม
อ่า เสร็จ
ไม่ตอนไม่ตอน
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวยังไม่จบยังพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทุบเอาอีก
พี่เอาพี่แอมยังเล่าไม่จบแต่แค่แค่จะแวะแล้วเล่าให้น้องฟังว่าเนี่ยนี่คือแปดศูนย์
เอาเอาเอาต่อ
เก้าศูนย์
เขียนจดหมาย
อ่า
เขียนจดหมาย
เขียนจดหมายอยู่
อ่าเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยมึงจดหมายถึงเขาแล้ว
ถึงเขาแล้วแล้วก็แล้วก็ไปแล้วก็ต่างคนต่างไปทำงานแล้วก็ยังอยู่ในตึกเดียวกัน
อ่า
มีเพลงอะไรก็ ออกอัลบั้มอะไรก็เขาก็อะไรวะตอนนั้นมันมีเพลงอะไรวะ
โอเค
ขอดู
มันมีเพลงของเขาอ่ะฟ้าที่เดินนอนตะวันขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นมาใหม่
ใหม่ไอ้นั่นรู้สึกว่านั่นนั่น
ไม่ต่างกับอะไร
เอ้ยเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกอย่าไม่ต้อง
ดังใจฉัน
เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องร้องเอาไปว่าเป็นเพลงหนึ่งแล้วกันก็มีมีงานคอนเสิร์ตอะไรไปร่วม
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อันนี้กูจำได้นี่ถ่าย
กัน
เอ็ม วี ที่เกาะมันนอกกูไปทำ
โอ้โหเฮียมึงอยู่กับเขาเกาะมันนอกเลย
ใช่เหี้ย
เออขอขออนุญาตแทรกสักนิดนึง
แม่นี่
กูเป็นช่างภาพกูเป็นช่าง
ได้ไหมฮะ
โอ้ยยำ
ภาพกูอยู่เกาะไอ้เหี้ย
ผมเฮียอะไรเนี่ย
กูไปทำ
ยัดแม่ไม่น่าครบเลย
ทำ ไม่ใส่ไอสัตว์ทำมาแดกไอ้เหี้ยเป็นลูกจ้าง
เออ เออ
เอาเหรอ
กูเป็นลูกจ้าง
เอาเอาเหรอไอ้เฮียก็นึกว่าจีบเขาอยู่ไอ้สัส
กู กูเป็นลูกจ้างกูมีหน้าที่ไปถ่ายรูปโอเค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 
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษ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 
ขอแทรกนิดนึงนะ
เชิญเชิญเชิญ
อ่า
ผมดูคอมเมนต์เขาบอกว่าโทรหา
ฮะ
Nat Myria ครับ
เฮ้ยเฮีย
หุยใช่ไหมใจไม่ดี
ไอ้เฮีย
เอาทำไมอ่ะ
โทรหานัทมีเรียฮะ
ตื่นเต้นนะไอ้เฮียยัง
โทรได้โทรได้โทรได้เอ้ย
นึกนึกว่ากลัวผัวเขา
โทรไปแล้วใจสั่นอันนี้ของจริง
ไอ้เฮียบ้า
เฮ้ยพอได้นะ
นี่ นี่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 
ผมรู้จักแม่เขา
มีอีกเม็ดหนึ่งมีอีกเม็ดหนึ่ง
อ่าอ่า
ช่วงระหว่างถ่ายทำละครอยู่เนี่ย มีซื้อเก๋าลัดไปกองถ่ายด้วย
อ่า
ตั้งใจเอาไปฝาก
ก็นางงาน
แหงไปโถ
เฮีย
มึงก็รู้กูหมดแหละไอ้ห่า
ดีกว่าดีดีกว่าข้าวดีกว่าข้าวมันไก่หน่อย
กูก็เล่าให้มึงฟังหมดเลย
เดี๋ยวนะนะกูกำลังกูกำลังประเมินสถานการณ์อยู่แป๊บนึงนะ
นี่ อ่า
อ่าเมื่อวานกูก็ไอ้เฮียไปกินข้าวกับเมียชาวบ้านน่ะ
เออ
เออ
อ่า
และก็ไอ้เฮียนี่เมื่อกี้ก็ชวนกูโทรหาเมียชาวบ้านน่ะ
อ่า
แล้วตอนเนี้ยเรากำลังจะชวนกันโทรหาเมียชาวบ้านอีกแล้วไอ้เฮีย
เฮ้ยพี่ป๋อมพี่
หลายครั้งแล้วนะนี่หลายครั้งแล้วนะเนี่ย
ในฐานะที่อ่า
พี่ป๋อม เหลือเราสองคนแล้วปล่อยไปสามคนนี้ไหม
เฮ้ยไปด้วยกันดี
แต่เอาจริงอะมันเป็นเรื่องอดีต
มันเป็นเรื่องอดีตไม่รู้ไม่จริงๆนะ
มันสามารถที่จะคุยกันได้
ให้ตายหานะพี่นะตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า
ถูก
ไม่รู้ไม่รู้นะบริสุทธิ์ใจนะ
เอา เอาอย่างนี้ถือว่าตอนนี้นะเลือกตั้งตำแหน่งหัวหน้าเนี่ย
อ่า
อืม
ยังไม่ได้นะ
ยังไม่เป็นไร
เอางี้มึงเฉพาะการไปก่อนมึงเป็นหัวหน้าไปก่อน
ไม่มีปัญหา
แปลว่ามึงรับผิดชอบเรื่องนี้
เพราะว่าลูกของลูกของไม่มีปัญหาดูรับผิดชอบเอง
อ่ะ
เออ
เพราะว่าลูกของนัทอ่ะเขาเรียนอยู่โรงเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกกู
ลูกใครนะ
เขามีลูกเหรอ
ลูกของ ที่ลูกเขาที่
ไม่ที่เขา
ฮะ
ลูก
เออ
อ๋อ
คุณพ่อ
นั่นแหละลูกบุญธรรมเขาว่า
อ๋อ
ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมเขาเนี่ยอยู่สาธิตพัฒนาอยู่โรงเรียนเดียวกับไอ้
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่ะ
เป็ด
ถ้ามีปัญหาถ้าโทรหานัทมีปัญหามึงเคลียร์ได้
อ๋อ
ไม่มีปัญหา
ไม่ไม่
ถ้ามี
ไม่ใช่ถามว่ามีปัญหาไหม
ไอ้เหี้ย
มึงเคลียร์ได้ไหม
หน้า หน้าโคตรชัวร์เลย
มึงรู้จัก
มึงเคลียร์ได้ไหม
มึงรู้จักคุณอ้ำไหม
เราห้า
อ่า
อ้ำรู้จักอ้ำหรือเปล่า
คน เราห้าคนอ้ำคนเดียว
ผมไม่เกี่ยว
มึงเคยเห็นกล้ามเขาไหม
อ้ำพัชราภานะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้ำพัชราภา
อ้ำอธิชาติ
เฮ้ ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วบอกตรงนะถ้าขากูยาวโดนหน้าไปแล้วขากูสั้นแค่นั้นเอง
เดี๋ยวก่อนไอ้เฮียนเห็นไหม
เออ
ยังไม่ได้โทรยังก็ชิบหายแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
โทรได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าอีกเม็ดก่อน
กูเดี๋ยวนะนะกูของอ่านหนังสือกูอ่านหนังสือ
อ่ายาว
เอออะไรวะเครียด
เอายังไงยังไงอ่ะอีกเม็ดหนึ่ง
อะไรวะ อ่านหนังสืออันนี้เรียกว่าอ่านหนังสือ
อ่าอ่าเล่าไป
อ่าโอเคโอเค
อ่า
อ่าเล่าไปเล่าไป
เนี่ยเอามา
อีกเม็ดหนึ่งคือ
มีอยู่เม็ดหนึ่งที่กองถ่ายเอาเกาลัดไป
อ่า
เราก็กินกันในกองถ่ายก็เอาไปแจกแจกกันมีอยู่เม็ดหนึ่งเขาแกะให้เรา
อ่า
อุ้ย
อันนี้อันนี้
เฮีย
ไอสัตว์กูไม่แดก
อันนี้เราคิดดิ
ทำไมเก็บ
กูเลี่ยมเลย
ไอ้
เลี่ยมเก่าลัด
กูเลี่ยมเก่าลัดชัด
พี่อ่ำ
ไอ้เหี้ย
มึงหนักแล้วนะ
หนักมาก
เรียก
มึงหนักแล้ว
เอาเก่าลัด
เป็นบ้าไปเนี่ย
นี่มึงไปดูอัลบั้มชุดนี้เลยอมรินทร์พลาซ่ากูห้อยอะไรอยู่กูห้อยเก่า
มึงห้อยเลย
ห้อย
ลัด
เปิดเด้เปิดเด้
พี่หา
เออ
ไอ้เฮียห้อยเก่า
ไอพี่หาอมรินทร์พลาซ่า
ไหนหน้าปกเหรอ
ไอ้
เนี่ย
หน้าปกดิกู
เฮีย
ไม่
ห้อย
อ่ะหามาหน้าปก
ไม่ต้องออกมาก็ได้แต่ขอดูหน่อยดิ
ทำไมกูไอ้เฮียทำไมกูไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยวะเย็ดกับแม่
หน้าปก
กูห้อยเก่ารัดเขาอยู่
อ่า
หลายๆคนอาจจะมองเป็นตะกรุดแต่ไม่ใช่
แล้วทีมงานนี่นี่นี่แล้วทีมแล้วทีมงานพวก
เป็นเกาลัด
อี โอ นะ
อ่า
เออ
เวลากูห้อยนี่ไปนะโอ๊ยพี่อ่ำห้อยแล้วครับหลวงพ่อเก๋า ชัดแป้มีมูลค่าทันทีเลยจากจากโลสามร้อยเยี่ยเม็ดเดียวแม่งหมื่นกว่าเออ
อ่า ไอ้เหี้ย
หลวงพ่อเก๋าเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่งสุดจริง
จริงไอ้เหี้ยนี่เรื่องจริง
เรื่องนี้แม่งสุดจริงไอ้เหี้ย
เออเขาแกะให้กูกูไม่แดก
แล้วเอางี้ทำไมมึงไม่ห้าม
กูไม่แปลกใจ เพราะกูรักเพื่อนเหมือนว่าให้
แล้ว
ไอ้
มัน
มึงไม่ห้าม
นี่ไม่เคย ไอ้นี่ไม่เคยห้าม
จังหวะเอางี้ถามแบบเพื่อนเลยนะจังหวะแบบเองกูจะเอาเกาหลังไปเอาเอาเอาเกาลัดไป
เออ
เกาลัด
เลี่ยมอ่ะ มึงไม่ท้วงเลยเหรอวะ
มันมามันมาโชว์ให้กูดูทีหลังไอ้ตอนที่มันไปทำมันไม่เล่าไง
อ๋อ
ตอนที่สั่งกูไม่เล่า
มึงรู้เรื่องที่มึงรู้เรื่องที่นัดแกะเกาลัดให้มันป่ะ
กูอาย
อันนี้ไม่รู้แต่ไอ้เรื่องห้อยคอเนี่ยพอรู้แต่แต่ไอ้อันให้เขาเนี่ยไม่รู้ว่าถุง
มีมี
อ่ะ
เดียวกัน
อ่า
ไม่แต่ห้อยคอจริงพี่อิงพี่อิงห้อยห้อยคอจริง
แดกไม่แดกไม่หมด
แต่ไม่หมด
เหรอห้อยคอจริงเหรอ
ฮะ เอ้าก็เปิด
จริง
ขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ไหม
คนบ้าเอาเก่ารัดห้อยคอวะ
มีไหมมีไหมอันนี้มีไหม
มันเป็นใน เอ็ม วี เปล่า
ไม่นะปกเลยไม่เหรอเห็นป่ะ
ซูมๆหน่อยป่ะ
เออมันเล็กไปอะมองไม่เห็นอ่ะ
เออ
นั่นนั่นมีห้อยอยู่อ่ะมีห้อยอยู่อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละ
หลวงพ่อเก๋า
นั่นล่ะนั่นล่ะเก่ารักที่
เอออ๋อ
Nat Myria แกะให้กูแดกกูไม่แดก
อ่ะ ไอ้ชี้ยแม่งไม่แดกไม่
แดกไม่ลงเพราะกูรัก
โอ้ย
ไอตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้คือไม่รู้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เออเข้าใจ
ไม่รู้จริงๆ
เป็นไปได้
เข้าใจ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 ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่รู้จริงๆนี่และช็อตแม่ง super shot
โอ้โหตายห่า
super shot คือ
super shot คือวันนั้นวันเลี้ยงปีใหม่
ว่าวันหลังมึงเชิญเข้ามาเลยดีกว่า
ไอ้ที่เดี๋ยวก่อนก่อนที่โทรไปหาเขามึงต้องรับฟังเรื่องนี้ก่อน
ไม่เขาจะรับ
อ่ามามา
อ่าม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 า
สายหรือเปล่า
เรื่องนี้แม่งถึงขั้นแตกหัก
โทร
โอเค
ที่กูได้
มึงฟัง
รับรู้
อ้าวอ้าว
โอ้กูแรงให้ฟังอยู่
ความจริงว่ากูนี่แม่งโหลยถ้วย
อ้าว
เชี่ยคืออะไรวะ
กูรักเขาเต็มหัวใจอันนี้พูดเล่นๆนะน้องมันผ่านมา
มันมัน
เฮ้ย
ยี่สิบปี
ผ่านแล้วมันผ่านแล้ว
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
มันผ่านแล้ว
เล่าวันนั้นเลยไม่ต้องขอโทษเล่า
งานเลี้ยงปีใหม่ที่ตึกซีมิก
แกมมี่ โอ้เล่น
อ่ะแกมมี่เก่า
มีงานชั้นที่อะไรไม่รู้ว่าชั้นสักชั้นหนึ่งอ่ะไอ้ที่แม่งปิดปาร์ตี้เลี้ยงกันกูก็อยู่พี่แมวจิรศักดิ์โดดกัน
อ่า
alternative เราต้องโดดชนกัน
อ่าเมาแฟตเต็มที่
Nat Myria มา
เชี่ย
แม่มากระเต๋า
โอ้ย โอ้
เย็ดมา
ล่วงเลยล่วงเลย
นี่จังหวะที่โดดโดดชนกับพี่แมวแล้วตาแม่งมองเห็น Nat Myria แล้วเดินมาพี่เต๋าเว้ย
เออ
เฮ้ยอ้าวเฮีย
น้ำตาไหล
แล้วแล้วโดดชนกับพี่แมวปึ้งลงมาข้อเท้าแตกไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ย
เย็ดแม่
แล้ว แล้วเก่ารัดมาไหม
ตอนนี้กูไม่ได้เสียใจเรื่อง Nat Myria มากระเต๋ากูเจ็บกูร้องไห้กูเจ็บไปคานไปในห้องน้ำเลยไปร้องเย็ดแม่เจ็บสัตว์เลย
โอเค อ๋อแบบคือมึงเหมือนเหมือนไม่มีสติเลยลงพื้น
เออ
แล้วเพื่อนก็นึกว่าเพื่อนเพื่อนก็นึกว่าแบบช้ำเพราะเห็นมากระเต๋า
อ๋อ อา อารมณ์แบบนี้อารมณ์ตอนโดดเนี่ยลอยตัวพอเห็นนัดมากับเต๋าแม่งเหมือนขาลงแม่งไม่รู้เรื่องเลยเลยไม่ได้รับน้ำหนัก
กูตอนนั้นกูไม่รู้เรื่อง
มันมึงเหม่อไป
เต่าสโลชาเนี่ยนะ
โอ
ไม่ใช่
้
เหี้ย
ขากูสั้นไม่งั้นโดนใต้คางเลย
เฮ้ยผมขอ ผมขอพี่ผมขอมันอยากเป็นหัวหน้ามันอยากเป็นหัวหน้ามันอยากเป็นหัวหน้า
โอ้ขากูสั้น
มันอยากเป็นหัวหน้า
พี่หอยพี่หอย
เฮ้ยช่วยกันห้ามหน่อยดิช่วยกันห้ามหน่อย
พี่ผมขอ
คราวหน้าฝากผมก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทั้งหมดนะขอพูดอีกทีนึง
อ่า
โอเคเสร็จปั๊บ
เรื่องทั้งหมดนี่มันคือเรื่องในอดีตที่ผ่านมา
เฮ้ยอย่างเพิ่งออกตัวยังไม่จบแล้วไงต่อมึงก็วันนั้นมึงก็
เอาไอ้เหี้ยก็จบสิ
จบแล้ว
ไม่ใช่วันนั้นก็
จบแล้ว
เพราะเท้าเจ็บ
ก็ข้อเท้าแตกแล้วก็แล้วก็แล้วก็ฝืนบวมแดกกันต่อยันยันสว่างย้ายไปห้องพี่อะไรตรงเท้า
เขาเจ็บไง
แล้วจากวันนั้นก็เฮียก็ปิดปิดจ็อบเลยฮะคือแบบพอเลย
เท้า ปิดจ็อบ ทุกอย่างเป็นอันเข้าใจ
อืม
ว่า
อ๋อ
ครับ
ว่า
ถอยถ้วย
มีเจ้าของแล้ว
ครับ
มีแฟน
มีเจ้าของแล้ว
อ่าอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็น
แล้ว
เออ
เรื่องของวัยรุ่นยุคนั้น
ผู้ชายอ่ะมันก็ต้องมีแหละไป
ถ้า
เออ
รักคนนั้นไปชอบ
อย่างนั้น
เฮ้ยแต่จริงๆนะไม่
คนนี้
กูว่ากูว่าจดหมายจดหมายที่มึงให้ไปพี่เต๋าอาจจะไปเช็ดกระจกมั้ง
ได้เคยให้ให้ เฮ้ยวันก่อนกูเจอพี่เต๋าพี่เต๋าเขาดีกับกูไอ้เหี้ย
อืม
แต่ตอนนี้กูไม่รู้กูไม่รู้ว่าน้องอ้ามเขาจะคิดยังไงกับกูแล้วไอ้เหี้ยมึงต้องช่วยกู
บิวบิวบิว
เฮ้ย
แล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โทรไปแล้วใจสั่นไม่โทรหานัทมีเรียแล้ว
อ่า
ว่าไง
โทรหาเต่าดีกว่า
โอ้ยเหี้ยยังไม่เอาหน้าตา
วางเต๋า งงไตห่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้นะกูรักกันอยู่
โทรโทรไปทำเหี้ยอะไรนะโทรหานัทมี
อยากรู้ว่าวันนั้นตอนที่เขากระโดดแล้วเขามาด้วยกันเนี่ยแล้วเขาเห็น
โอ้ย
เขาเห็นไหม
กูไม่น่าพูดเลยเหี้ยยัดมารายการ
เออเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เหี้ยเนี่ย กูเหี้ยกูเอาเถอะเชี่ยมโทรหาเอากลับเลย
ขอโทษโอเค
โทรหา
หาเต๋าโทรหาเต๋า เอ เอฟ
โอ้โห
อะไร
พี่ช่วยถีบมันดิ
มันอยากเป็นหัวหน้า
โอ้โหมันมันเสนออะไรมาแต่ละอย่าง
เอางี้เอางี้เอางี้เอา
ไม่ได้อ่ะ
อ่าท่านประธานครับ
งี้ เราจะไม่เอาจนถึงชิบหายวายป่วง
อ่า
อย่างนี้คือชิบหายอันนี้ไม่เอาไม่เอาแต่โทรหานัทมีเรียนนี่น่าสนใจ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ อืม
โทรได้โทรได้โทรได้
กูไม่มีเบอร์ดิ
ไอ้เหี้ย
อ่ะถ้ากูมีถ้ากู
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยังมาแล้วเลย
ถ้ากูมีเบอร์กูโทรนะถ้ากู
เฮ้ยมีเบอร์เหรอ
พี่เบิร์ด
มีเบอร์นะ
นี่
ไม่มึงรับผิดชอบสิ
แต่กูไม่มีไง
อิงมีเบอร์ป่ะ
กูไม่มี
ไม่มี
ไม่ใช่มึงรับผิดชอบ
ได้เดี๋ยวมึงรับปุ๊บเดี๋ยวกูโทรคุยกับน้องเลย
อ่ะ
คนไหนคนไหนมีผัวแล้วกู
เอางี้
delete ออก
เอางี้
อ๋อ
โอ้โห
เอางี้อะนะ
กูเล่นนะกูเล่นกูเล่น
กัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูหากูถือว่ามึงเป็นนายกเฉพาะการ
ได้
เดี๋ยวมึงมองกล้องแปดสิบนี่มองกล้องแปดสิบ
แก้วแก้ว
นะมึงว่าตามกูเลยนะมองกล้องมองกล้องเรื่องที่เราจะโทรหานัทมีเรีย
เรื่องที่เราจะโทรหาน้องนัทมีเรีย
ถ้าเกิดความชิบหายวายป่วงขึ้น
ถ้าเกิดความชิบหายไวป่วงขึ้น
ผมป๋องกระพลทองพับ
ผมป๋องกพลทองพลับนันเน็กแล้วก็พี่หอย
โอ้ยเดี๋ยวคัดคัดคัดไม่เอาไม่เอาสิไม่เอานะพี่หอยดิ
ไม่ก็ร่วมกันสิวะแต่เอาชื่อกูนำหน้าก่อนได้
อ่ะ อ่ะเทคสอง
อ่า
เรื่องที่เราจะโทรหานัทมีเรีย
เรื่องที่เราจะโทรหานัทมีเรีย
เกิดความเสียหายอะไรก็ตาม
เกิดความเสียหายอะไรก็ตาม
ผมป๋องกระพลทองพับรับผิดชอบผู้เดียว
ผมป๋องกพลทองพลับและเพื่อน
คุย
ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาไม่ต้องละ
ใจไม่ถึง
นะมา
ใจไม่ถึง
นะนะเฮ้ยติด
เฮ้ยนัทเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผ่านไปนานแล้ว
ไอ้บีเจ๋งว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงมีเบอร์นัทเหรอ
เชี่ยกูลกแล้วเนี่ยแจ็คมันไม่เหมือนกัน
แล้วแม่ลบลบแล้วไอ้เหี้ยล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลกแล้ว
ไม่
บลบแล้ว
ลกแล้วเฮียแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ก็คุยกัน เขาน่ารักเขาน่ารักจริงเขาน่ารักจริง
เอาเชี่ยเดี๋ยวลกแล้วลกแล้ว
ไม่วันวันวันแต่งงานพี่ตูนก็เจอเจอ
เฮ้ยรับแล้วรับแล้ว
เฮ้ยใส่หูดิใส่หูใส่หูใส่
น้องอ้ำด้วยไม่มีอะไร
เฮ้ยพี่พี่ยิงใส่
หูฟังดิ
ไม่มีอะไร
หู
เล่ามาขนาด
ใส่หูฟัง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี้
ใส่หูฟังใส่หูฟังดิ
ไม่มีอะไร พี่ใส่หูฟัง
เล่ามาขนาดนี้
ไม่มีวันวันวันแต่งงานพี่ตูนก็เจอเอาที่
ใส่หูฟัง ใส่หูฟัง
เอาใส่ใส่ดิใส่
ใส่หูฟัง
สวัสดีครับ
ใส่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  รูพอแล้วรูพอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
เฮ้ยกูไม่รับรู้อะไรแล้วได้ไหมวะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเลยค่ะ
เอ้ยน้องนัทมีเรียน้องนัทมี
โอเค
สวัสดีค่ะพี่อิงพี่
เรียชอบ
สวัสดีครับ
อาร์ม
ชิบหายแล้วน้อง
น้าเน็ก
ชิบหายแล้วน้องดูอยู่ด้วยเหรอครับเนี่ย
โอเค
นี่ฟังฟังตั้งแต่แรกป่ะเนี่ย
นัด
ค่ะ
สวัสดีคร
ฟังฟังตั้งั
อ่า
บ
แต่แรกป่ะครับ
ไม่ได้ฟังค่ะเลยขอรีรีไวอีกทีได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
โอ้อย่าฟังเลยอย่าฟังเลยอย่าฟังเลย
รีวายเอาอย่างนี้
อ่า
เอาอย่างนี้
คุยคุย
เดี๋ยวทีละคนทีละคนกูอธิบายก่อนเดี๋ยวกูอธิบายก่อน
เอามึงคุยแล้วกันมึงเคลียร์แล้วกันพี่
เดี๋ยวกูอธิบายก่อนโอเคอย่างนี้ฮะนัทพอดีวันนี้เนี่ยเราไลฟ์สดกัน
ค่ะ
อันนี้อันนี้นัทเน็กเองนะครับ
ไปหอย
ค่ะนัดค่ะ
เรา เราไลฟ์สดกันในคอนเทนต์ที่ชื่อว่าคุยให้เด็กมันฟัง
ค่ะ
มันเป็นคอนเทนต์คุยเกี่ยวกับเรื่องแปดสิบ เก้าสิบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ป๋องกพลกับพี่เสนาหอยเหมือน
พี่ป๋องเป็นหัวหน้า
อ่า ยังเฮียอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรขนาดแป๊บนึง ยัง
เอาพี่ป๋องเป็นหัวหน้าอ๋อโอเค
ยังยังมึงยังไม่ใช่หัวหน้าโอเคเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยเชิญพี่อิงพี่อ่ำมาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่า อ่าพี่อ่ำก็เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ว่า เคย
ไอ้เหี้ยมึงเล่าต่อเนื่องเลยดิว่ากูตื่นเต้นชิบหายเลยสัตว์นี่
นี่ เฮียกู กู
มึงอะไรมึงเนี่ย
มึงก็บอกว่าพี่อ่ำก็เคยชอบพี่นัท
กูก็ใจคอไม่ดีไอ้เหี้ยกูพูดเองดีไหมเนี่ย
ก็กูก็กูก็ไม่ใช่กูก็ค่อยๆเล่าให้เรา
เขารู้เขาโตแล้ว
เว้ย
กูก็
เขาโตแล้ว
อ่า
โอ้
มึงบอกไปเลย
ด้วยกันเลย
เออกูรู้แล้วกูกำลังพูดอยู่เนี่ยโอเคแล้วเสร็จนี้ก็เลยพี่อ่ำก็เล่าให้ฟังว่าส่งจดหมายเคยส่งจดหมายให้นัทอะฮะ
หัวเราะ
นะจำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่า
เอาเป็นว่านัทยังเก็บไว้อยู่เลย
เฮ้ย
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
มีรูปพี่อ่ำตอนเด็กๆด้วย
จริงไหม โอ้
จริงเหรอนัทยังเก็บไว้อยู่
เป็นรูปแบบเป็นแบบปากแหลมๆมาเหมือนซูนิโอะอะค่ะ แล้วก็แบบว่า แบบว่าเป็นรูปขาวดำอะค่ะ ตาโตๆเหมือนแบบโดนเหมือนแม่บังคับให้ถ่ายรูป
ใช่ใช่ใช่
มันกล้าเอารูปนั้นไปให้เลยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาอย่างนี้ถือว่าแม้เรื่องจะผ่านมาแล้วก็ตาม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็มีปัจจุบันที่มีความสุขกันทุกคนนะฮะแต่เพียงแต่ว่าอย่างหนึ่งที่พี่อ่ำคาใจมาตลอด
ค่ะ
ทำไมไม่เป็นพี่อ่ำอะครับ
โอ้
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้บอกมึงเลยกู
เอ้ย
ทำทำไมพี่อันทำไมพี่อ่ำไม่ผ่านนะครับ
หนูหนูหนูวาสนาหนูมันไม่ได้อะมันไม่ถึง
ตอบดีจังเลยอ่ะเขาตอบดี
โอ้ยตอบสวยงาม
ฉันมัน
มากเลย
ฉันมัน
มาก
อ่ะ
ไม่มีวาสนาไง
ฉลัด
หนูอะ
ฉลัดเฟื่องอารมณ์
ฉันรักเรื่องอารมณ์ก็มาอีกไหม
นัทเคยรู้นัทเคยรู้หรือเปล่าว่าพี่อ่ำอ่ะมี
ตอบเยี่ยมมากครับ
เคยกินเกาลัดกับนัทน่ะแล้วชิ้นที่นัทแกะให้พี่อ่ำอ่ะพี่อ่ำเอาไปทำสร้อยเลี่ยมคอนัทเคยรู้ไหม
อุ๊ยไม่รู้เลยค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
น้องจำได้ไหมว่าเรากินเกาลัดด้วยกันนะครับ
เออ
น้องไม่เลย
ที่กองถ่ายที่กองถ่าย
ที่ ที่กองถ่ายอ๋อที่เราเล่นละครด้วยกันใช่ป่ะคะ
ใช่ น้องแกะเก่ารัดให้พี่
โอ้ยไม่ตายแล้วแต่มันคลาสสิกมากเลยนะพี่
ใช่
เอ๊ะมันมันแล้วพี่เอาไปเลี่ยมเลยเหรอ
เอาไปเลี่ยมเอาไปเลี่ยมทำเป็นสร้อยแล้วก็ถ่ายปกอัลบั้มด้วย
ว้าวเหรอ
เออ
แล้วก็สร้อย
เออ
ชุดไหนนะคะ
ชุดอัมอมรินทร์
อมรินทร์พลาซ่าครับผม
อมรินทร์พลาซ่า
โอ้ยไม่ได้ไปพันทิพย์
อ้าวน้อง
คนละเพลง
ไอ้ยังไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้ยังไงวะเนี่ย
กูชอบ Nat Myria
งอแงง
งองเง่ง
งอแงงอ๋อเหรอโอ้โหพี่มันมันน่ารักมากเลยนะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณน้องมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย
วันก่อนที่เจอ
แต่ว่า
วันก่อนที่เจองานพี่ตูนก็ดีนะ จำแทบไม่ได้ยังยังน่ารักเหมือนเดิมเลย
ใช่ใช่ ค่ะพี่อ่ำก็เหมือนกันโอ้โหแบบใจที่ได้เจอพี่อ่ำเนอะพี่พี่อ่ำดูพี่อ่ำเล่นละครด้วยนะล่าสุดเนี่ย
อืม ใช่ใช่
ไปพวกเราไปพวกเราไป
ใช่ใช่ ใช่
ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอเนี่ย
ไป ไป
ใช่ใช่คงคง
เล่นร้ายเล่นร้าย
คงคงได้มีโอกาสเล่นละครกับน้องนัทอีกนะครับผมฝากผู้จัดด้วยนะครับ
รอ รอรอรอค่ะคิดถึงนะอยากไปนั่งคุยด้วยจังเลยทำไมไม่บอกน้องนะ
เออ
นี
เขาคิดถึง
จะไปกั
่
เขาคิดถึงกู
นน่ะน้องๆจะไปคุยด้วย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะฮะเขาคิดถึงทุกคน
เอาเอางี้ เอางี้แล้วกัน
รอบสองไหม
เอางี้
อะไรนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูไปก่อนมึงคุยกันสองคนนะเออนะ
โอ้โอ้โอ้พี่อิง
พี่อิงน้อยใจครับ
พี่
พี่
ผม
อิง
อิงพี่อิงก็พูดถึงพี่อิงด้วย
พี่อิงวันวันนั้นน่ะหนูยังดูดูคอนเสิร์ตไงจำได้ไหมที่เราเล่นเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันครั้งแรก
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ คอนเสิร์ตแรกของนัทเลยอ่ะคือพี่
ไอ้
ใช่
อิงกับพี่อ่ำอ่ะ
ไอ้ฟ้า
ไปเป็นแขกเชิญน่ารักมากเลยเท่มากแล้วนัทก็แบบ
ฟ้า ฟ้าฟ้ากับตะวัน
ฟ้ากับตะวัน
ใช่ใช่เป็นสไตล์แบบร็อกอ่ะสไตล์พี่พี่อ่ะ
เออเขาทำเวอร์ชันใหม่ใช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 ่
ใช่ใช่เป็นสไตล์ร็อกเป็นสไตล์ร็อกที่พี่ร้องไม่ถึงนะครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่เพลงสูงชิบหาย
สูงที่หมายเลย
นี่นัดเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่
ค่ะ
ก่อนจะโทรหานัทน่ะพี่อิงพี่อามเล่าให้ฟังว่าคอนเสิร์ตนั้นน่ะนัทหอมมาก
อ้าว
หอมเหรอคะ
ไม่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 
ตัวหอมตัวหอม
หอมหอมหอม
อ๋อหอม
ตัวหอมจริง
พี่พี่พี่ป๋องก็บอกว่าน้องกลิ่นตัวหอมมากเคยสัมภาษณ์น้องครับผม
ใช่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 
อ๋อโอ้ยขอบคุณ
พี่เคยสัมเคยสัมภาษณ์นัดตอนที่พี่อยู่ที่เอ่อคลื่นพี่หนุ่ยชาติชัยคำดีอะครับ ตอนนั้นพี่มีโอกาสได้สัมภาษณ์นัทเป็นศิลปินคนแรก
ค่ะ โอ้
อืม
แล้วตอนนั้นยืนยืนจัดเรายืนจัดแล้วน้องก็ยืนสัมภาษณ์ตัวหอมจริง
อุ้ย
เขาเป็นผู้หญิงเขาก็ต้องหอมดิวะ
ใช่ แต่แต่แต่ผมได้กินสตออย่างเดียว
โอ
จริงๆแม่เขาชอ้บทำสตอให้ผมกิน
ย
อ๋อนี่คือพี่หอยบอกว่าพี่หอยบอกว่าสนิทกับแม่นัท
สตอกับกุ้ง
อืม
ใช่ค่ะเขาซีการแม่นะชอบทำเอ่อผัดสตอมีแกงเนื้อแกงอะไรอย่างเงี้ยไป
อืม
อือหือ
ฝากพี่หอย ที่ตอนนั้นน่ะแบบตอนตอนตอนทำรายการทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ่าอ่าอ่า
แม่เขาก็แหลงใต้สุดฤทธิ์น้องเขาก็แบบทำ ถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวหนูจะลองฝึกฝีมือแล้วเดี๋ยวจะทำมาให้ทาน
ไอ้
โอ
อ่า
นี้กินเรื่องใต้กินตอร้อยมาก
ขอบคุณขอบ้คุณมาก
ทันที
เลย
เลยนะ
แล้ว
เอาอย่างนี้
พี่หอยคิดถึงนะคะคิดถึงทุกคนเลยส่องด้วยขอบคุณนะคะ
เออ จ้า จ้
โอ้ยขอบคุณ
เอาอย่างนี้
า
มากนะ
เราว่าเรารบกวนนัดแค่นี้ดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีคอมเมนต์บอกว่าผัวเขากำหมัดแล้ว
ครับ
<laughs>
ไม่เลยไม่
อ้ำไม่รู้
ฝาก
เลย
ฝากฝากสวัสดีน้องอ้ำด้วยนะครับแล้วขอให้น้องและน้องอ้ำแล้วมีความสุขกันมากๆนะครับ
เออ
นี่ไง
อ่ะรักอ้ำรักอ้ำ <laughs> รักทุกคน
เอาโอ้ยรักอ้ำรักอ้ำอ่ะ
อ้ำรักอยู่ข้างๆกูว่าอยู่ข้าง
ขอบคุณครับ
เห็นไหม
ครอบครัวอยู่
รัก
ไม่
ข้าง
อ้ำรักอ้ำ
คนออ่างเลยหนูอ่ะ
สวัสดีคุณอ่ำเอ้ย
ดีครับ
อ่า แล้วก็พี่อ้ำเดี๋ยวนะพี่อ้ำว่าไงไหมฝากคุณอ้ำว่าเจอกัน
พี่ก่อน
Ten Fight Ten ไหมอ่ะ
อ่ะ
คุย ไอสัตว์นี่หาเรื่องอีกแล้ว
ไอ้ไอ้ล้อเล่น
ๆกูว่า
ล้อเล่นโอ
อ่ะ
กูว่า
เค
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ซิทอัพรอ
อ้ำคงได้
โอเค thank you จานัทขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ love you ทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณมากนะขอบคุณ
คร
ครับ
นะค
มาก
ครับ
ะ
น่ารัก
ับ
สวัสดีค่
มาก
สวัสดีค่ะ
ะ
โอ้โหสายนี้ต้องปรบมือเฮียสายนี้ต้องปรบมืออันนี้
โอ้นี่เฮี้ยมากนี่เฮี้ยมาก
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
น่ารักจริง
ไอสัตว์มึงเปิดงานปีหน้าให้กู Ten Fight Ten กับพี่อ้ำไอสัตว์
เฮ้ยเอาเฮียเอาแม่งเลยเอาแม่งให้ล่วงเลย
นี่ กูนี่นะ
อ่า
หมอให้ไปตรวจตับกูยังไม่กล้าเลยไอ้สัตว์ มึงให้ต่อยกับอ้ำไอ้เว้ย แม่มึงนี่ก็มึงนี่ก็อารมณ์พละการที่หายเลยสัตว์
เฮ้ยแต่เขาน่ารักน่ารักจริงเขาน่ารักมาก
ไอ้เชี่ย
ตับไตแตก
มาก
เอางี้
ตับไตแตกอ่ะผมบอกตับไตแตกก็
เออ โอ
โอเค
ดูกราฟแขน้เขาอ่ะ
แล้วคิดดูดิมันเป็นการต่อยที่ผู้ชายสองคนต่อยแบบว่ารักผู้หญิงคนเดียวกันนะเชี่ย
ไอ้สัตว์
คนแม่งต้องดูทั้งโลกเย็ดแม่
คุยนะสนองสนองมึงคนเดียวเลยไอ้เหี้ย โอ
เนี่ยกู้เอาจริงๆนะกูให้คอนเทนต์เลยกูให้คอนเทนต์กูให้คอนเทนต์เดี๋ยวกูเป็นโปรโมเตอร์ซ้อนอีกทีให้
คุยสัตว์
เออ
เดี๋ยวกู train ให้